รายการคุณแทนมีเพจแล้วนะครับ อย่าลืมไปกดถูกใจกันนะครับ ขอบคุณครับ
เอาละครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ ท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ ตอนนี้เราก็มาอยู่ในเซิร์ฟ Morgan City นะครับผม ตอนนี้ผมก็มาใหม่ๆเลยนะครับ เด็กใหม่นะครับ ทำอะไร เริ่มต้นทำอะไร ได้เงินมา สามร้อย นะครับ การเข้าเมืองอะไรก็ทุกคนก็ไปศึกษาหาดูกันนะครับ ขอ ไอ ดี เซิร์ฟก็ไปที่เพจเลยนะครับผม ขอ ไอ ดี เซิร์ฟ ยืนยัน ยืนยันขอโค้ดก็ขอทางเว็บได้เลยนะครับผม อ่า มาถึงเราทำอะไรก่อนเนี่ย ตู้ เอ ที เอ็ม อุ้ยอุ้ยอุ้ย
ไปส่งหน่อยได้ไหมครับ ไปส่งหน่อยได้ไหมครับ ไปส่งหน่อยได้ไหมครับ
เรา
ไปตลาดน้ำเพราะว่าผมจะไปตลาดน้ำไปส่งหน่อยได้ไหม
เรามาดูตู้ดิ กด N เฮ้ย ง่ายได้เนี่ย เข้า
ไปส่งตลาดน้ำหน่อยได้
อะไร คุณยังไม่ได้สมัครบัญชีธนาคาร สามารถสมัครได้ที่ธนาคารกลาง อ๋อ ต้องไปสมัครก่อนนะครับ โอ้ย โคตรเฟี้ยว N กด N กด N อันนี้ พิซซ่า แฮมเบอร์เกอร์ โอเค รับของเด็กใหม่ เรามารับของเด็กใหม่ก่อน กด N ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Gta Morgan City นะครับ หากคุณผ่านอะไร บทสอบนี้จะได้รับ หนึ่งหมื่นห้าพัน นะครับ และจักรยาน บี เอ็ม เอ็กซ์ หนึ่งคัน โอเค เดี๋ยวผมขอสอบไอ้ตรงนี้แป๊บหนึ่งครับ เดี๋ยวสอบเสร็จก็ว่ากัน เอาละครับทุกคนครับ ตอนนี้ผมก็มาเกิดเข้าเกมใหม่แล้วก็มาเกิดที่จุดเกิดนะครับ เดี๋ยวผมว่าจะไปเซเว่นไปซื้อมือถือนะครับผม ไปดูกันว่าราคามือถือกี่บาทนะครับ เดี๋ยวเรามาเบิกรถจักรยานฟรีนะครับ เอาไปไปไป อ๋อ ต้องกด N ก่อนนะครับทุกคน ล็อกไว้ โอเคครับทุกคน เราก็มาถึงเซเว่นแล้ว ไป เราไปดูกัน อ๋อ เดินชนเข้าเซเว่นได้เลย เราจะซื้อมือถือ มือถือหนึ่งหมื่น โอเค มีตังค์ ซื้อมา อ๋อ นี่คือคำสั่งนะครับทุกคน คำสั่งแบบเปิดมือถือนะครับทุกคน ใช้มือถือ แล้วก็ซิม ห้าสิบบาท ซื้อมาด้วยนะครับ แม้นก็ใช้ไม่ได้ โอเค ซื้อมาเสร็จแล้วเขาก็เบิกบอกเบอร์เราด้วย โอเค อันนี้อะไร เฮ้ย เฮ้ย
หลบหน่อยหลบหน่อยหลบ
ครับ เอาหลบ ให้เราหลบแล้วก็ไป อะไรของเขาเนี่ย น้ำเปล่า ห้าสิบ ซื้อน้ำเปล่าทุกคน เอากี่อันดี เอาสักสองขวดก่อน อันนี้โค้ก ข้าวกล่อง ห้าสิบ โอเค สองกล่องก่อน เดี๋ยวเรามากินน้ำก่อนทุกคน รู้สึกจะหิว อืม มาที่อาหารและเครื่องดื่มนะครับ นี่เรามีข้าวกล่อง น้ำเปล่า กินไปก่อนน้ำเปล่า ให้ใช้ ใช้สิได้แค่ไหนอะไหนขึ้นบ้างมาเนี่ยลองกินอีกซีสิอ๋อนี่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 มีขึ้นขึ้นหน่อยเมื่อกี้ไม่ทันดูไม่พออ่ะถ้าขึ้นแค่นี้ไม่พอเอาน้ำน้ำเปล่าสักสิบเอาสักห้าพอเยอะไปไม่มีตังค์ช่วงนี้ไม่มีตังค์ เฮ้เฮ้นายนายเฮ้เฮ้นาย สวัสดีครับว่างว่างหรือเปล่าครับว่างว่างไหม ไม่ตอบทุกคนเปล่า
ครับครับมีอะไรครับผม
ว่างไหมครับว่างไหมครับ
เออเออว่างอยู่ครับกำลังจะไปซื้อของกินแป๊บนึงครับ
อ๋อเดี๋ยวไปซื้อก่อนนะไปส่งที่เราไปส่งเราที่กาลาดของได้ไหม
เอ้ยได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่
โอเคเดี๋ยวเดี๋ยวรอรอรอตรงนี้นะ
โอเคครับโอเค
โอเคเรารอเพื่อน ไปซื้อของในเซเว่นก่อนนะครับไปเราตัดตอนที่ว่าเพื่อนเราไปส่งนะครับผมโอเคครับทุกคนครับเพื่อนเราก็ได้มาส่งแล้ว โอ้ยโอ้ยโอ้ยอะไรเนี่ย อะไรกันเนี่ยครับ เกิดอะไรขึ้นโอ้โคตรเฟี้ยวโรงเก็บรถอ๋อนี่เบิกรถคุณอยู่ในสถานะต่อสู้ยังไม่สามารถเรียกรถได้ ยังไงอ่ะเกิดอะไรขึ้นโอเคมาแล้วโอเคก่อนจะไปทำงานทุกคนผมอยากไปดูรถมากเลยว่าเขาขายรถกันเท่าไหร่ เลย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 ไปแล้วก็ไปเจอกันที่โชว์รูมขายรถนะครับน่าจะไม่ไกลโอเคทุกคนเราก็มาถึงโชว์รูมแล้ววิธีการซื้อรถอ๋อเราดูราคาได้ว่าราคากี่บาท อันนี้เจ็ดแสน นี่ แปดแสน คันนี้ล้านหนึ่งว้าว เท่ๆนะครับนี่ล้านสอง สองล้าน อันนี้หมื่นหนึ่ง อยากได้มอเตอร์ไซค์ดูมอเตอร์ไซค์เด้ อันนี้สี่แสน รถเก๋งน่าจะไม่ไหวอันนี้แสนแปดทุกคนสามหมื่นนี่น่าจะไหวแต่เราค่อยเก็บเงินมาซื้อคันนี้กันนะครับทุกคนไปเราไปทำงานกันโอเคครับทุกคนเรามาที่ธนาคารนะครับเดี๋ยวมาเปิดบัญชีก่อนพอเดี๋ยวมันเป็นทางผ่านนะครับก็เลยได้มาเปิดบัญชีนะครับพนักงานเปิดบัญชีอันนี้อะไรเปิดบัญชีธนาคารสร้างรหัส เอ ที เอ็ม หกหลักโอเคครับเดี๋ยวผมขอตั้งรหัสก่อนนะครับโอเคครับผมก็เลยผมได้เปิดบัญชีเรียบร้อยแล้วเฮ้ยเฮ้ยต่อยทำไมเฮ้ยคนอันตรายต่อยผมทำไมอ่ะต่อยทำไมอ๋อตรงนี้ก็มีแบบพนักงานโอนเงินพนักงานถอนเงินพนักงานฝากเงินไปไปส่งตลาดหน่อยได้เปล่า
มามาขึ้นมาขึ้นมา
โอ้ยเจอคนใจดี ขอบคุณมากครับผม
ครับ
ทำไมใจดีจัง
ไม่รู้เหมือนกันครับ
<laughs> เล่นนานแล้วล่ะครับ
เล่นนานแล้วครับ
อันนี้มีแก๊งแล้วใช่ปะเนี่ย
ใช่ครับ
ข้างบนนี้ชื่อแก๊งใช่ปะ
ใช่
อ๋อ
ถึงแล้วครับตลาด
ขอบคุณครับเฮ้ยเจอเพื่อนใจดีตลาดคนโคตรเยอะอันนี้เป็นช่างเหรอครับเนี่ย
ใช่ครับ
โอเคขอบคุณครับ
ครับ ผมทำด้วยครับ ผมก็ยังไม่ทำ
โอเคนายจะไปไหนต่อ
ผมก็ขี่รถเล่นนะครับ
อ๋อยังไม่มีเคสอะครับ
ครับ ลองหางานทำดูดีกว่า
เนี่ยผมก็ เนี่ยผมก็ หางานทำอยู่ หางานทำอยู่
ไปไหมครับเดี๋ยวหาให้
ทำอะไรดีครับที่ว่าได้เงินดีตอนแรกผมก็เก็บข้าวสารอยู่อะเก็บกระสอบข้าวสาร
งานตัดไม้ลองงานตัดไม้ดู
งานตัดไม้ครับงานตัดไม้ครับ
ใช่ครับ แต่ที่เขาบอกกันเขาบอกว่างานขนปูนดีกว่า งานขนปูนได้เงินดีทำได้เวลเยอะด้วย
ขนปูนมันผิดกฎหมายไงพอดีว่าอยากเล่นยาวๆ <laughs> เดี๋ยวโดนติดคุกอีกอาจะไปส่งเปล่าเดี๋ยวถ้าไม่ไปส่งผมก็ไปทำงานละส่งผมก็ไปทำงานละ
เดี๋ยวครับเดี๋ยวครับ เดี๋ยวผมกำลังหางานอยู่กำลังหางานที่ทำได้เยอะ
โอเคโอเค
เดี๋ยวผมไปเอารถสี่ประตูที่การาจก่อนนะ
ครับครับตอนนี้ไม่มีเพื่อนเล่นนะครับก็เลยไม่มีอะไรทำใช่ป่ะ
ใช่ครับ
อ่าตอนที่เล่นน่ะมีเพื่อนสนิทเล่นป่ะ
ไม่มีเลยครับ
ไม่มีเลยเหรอครับ
ใช่ครับโดดมาเล่นหน้าตาเฉยๆเลย
อ๋อเล่นนานแล้วล่ะครับว่าเพิ่งเล่นด้วยว่าเพิ่งเล่นด้วย
ผมเล่นมาเดือนกว่าๆแล้วครับ
อ๋อสนใจเล่นด้วยกันหรือเปล่า
สอนครับสอนครับ
ผมก็เพิ่งย้ายประเทศมาด้วยเนี่ยออกมาหน่อยรถจักรยานมันเยอะหาหมอก่อนเปล่าเลือดลดมากแล้วนะไปนะ
ไม่มีตังค์ครับ เดี๋ยวไปทำงานก่อน
อ่ะไปเลยถึงแล้วเนี่ยเอาเอาอะไรเนี่ยจะปล้นนะเนี่ยเอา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 โคตรโหดเอาเอาไฟลุกแล้วจากนั้นเราทำงานก่อนแล้วกันนะ
นะครับ เดี๋ยวผมมานะ เดี๋ยวผมไปรีเกมแล้วก็รีเลือดก่อน
โอเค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 
รอนี่ไปนะฮะ
ครับสวัสดีครับเพื่อน
ฮัลโหลสลอสลอ
เพื่อน
สลอข้างหลังขายปะสลอ
ขายอะไรอ่ะขายอะไรอ่ะ
ข้างหลังขายปะ ไอ้เนี่ยข้างหลังอะไอ้ดาบไอ้ดาบน้อยอะ
อ๋อดาบอ่ะนะอ๋อดาบอ่ะนะ
ขายเปล่า ดาบไอ้ดาบกระจอกเนี่ยขายปะ
<laughs> ดาบกระจอก
ขายเปล่า
ขอฟรีได้ป่ะขอฟรีได้ไหมอ่ะขอฟรีได้ไหม
ขอขอพี่ตาเลยครับขอพี่ตาเลย
เงินโคตรดีเดี๋ยวทำไปเรื่อยๆ